โอ้โห นะครับ FC ทุกท่าน ความลับไม่มีในโลกนะครับ แม็คโฮขุดหนักมากเลยนะครับ FC ทุกท่าน คนวงในที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับนางบัวบานนะครับ ผู้กลับใจ ถือว่าเขากำลังตาสว่างนะครับ ได้ปล่อยแชทหลุด แชทวงในนะครับ ที่คนสนิทเท่านั้นที่จะได้ข้อมูลนี้นะครับ แต่ว่ามันถูกปล่อยหลุดออกมาอีกแล้วนะครับ ความเน่าฟอนเฟะ ความไม่ชอบมาพากลของนางบัวบานนะครับ FC ทุกท่าน รวมทั้ง FC เก่าๆ FC ตัวยงของนางนะครับ ซึ่งติดตามนางมานานมาก รู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ เรียกว่าเป็น FC ดั้งเดิมเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ปล่อยคลิป ปล่อยแชทหลุดออกมาสู่โลกโซเชียล สู่บุคคลภายนอกได้รับรู้ถึงพฤติกรรมที่ฉาวโฉ่ของนางคนนี้นะครับ ทำให้ชาวเน็ตนี่ถึงกับอึ้งร้องยี้เลยนะครับ สะพัดกันเลยทีเดียว เพราะทนเห็นพฤติกรรมของนางไม่ไหวนะครับ ที่ใส่ร้ายอดีตสารพัด ดิสเครดิตในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงนะครับ ออกสื่อสาธารณะ กรรมใดๆก็ตามที่เธอได้ทำไม่ดีนะครับ ใส่ร้ายเขานั่นนะ มันย้อนนะครับ มันกำลังย้อนคืนเข้าหาตนเองหมดนะครับ คนใกล้ตัวก็ตาสว่างนะครับ พากันกลับใจโดยการปล่อยแชทหลุดนะครับ แชทวงในหลุด